ส่วนราชการนะครับของทางจังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับและในส่วนของหัวหน้าราชการทางเทศบาลตำบลหลักหกนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ บริเวณหน้าพิธีได้เลยนะครับ ตอนนี้ โดยการนำของปัจจุบันนี้นะครับก็โดยการนำของ นายสุทัศน์ศรีอนันต์นะครับรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีตำบลหลักหกนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ จังหวัดปทุมธานีอำเภอเมืองปทุมธานีและเทศบาลตำบลหลักหกนะครับ รอผู้รับจ้างนะครับขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนที่เดิมเป็นพื้นที่ของนิติบุคคลหมู่บ้านบางเอกนะครับและก็ปัจจุบันนี้ได้มีการยกให้ ครับตอนนี้ก็ทุกท่านก็พร้อมที่จะลงนามในสัญญาโครงการปรับปรุงถนนเมืองปทุมธานีเฉลิม และต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของผู้รับจ้างที่จะมาดำเนินการในสัญญาโครงการปรับปรุงถนนเมืองปทุมธานีครับ ขอบคุณมากครับ
ถนนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดสวยงาม ปลอดภัยและสะท้อนถึงอัตลักษณ์ของจังหวัด เช่น ปลูกต้นไม้ที่มีความสำคัญต้องเชิญชวนพี่น้องประชาชนรวมถึงภาคส่วนต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมดูแลรักษาทำความสะอาดถนนเฉลิมพระเกียรติอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของอำเภอเมืองปทุมธานี คณะ
นะครับ พวกเรามีความซาบซึ้งและ ใคร่ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ และเนื่องจากงบประมาณที่จะนำมาใช้พัฒนาในครั้งนี้เป็นเงินจำนวนสูง พวกเราเองก็เล็งเห็นถึงความสำคัญ ในนามของประชาชนชาวเมืองเอกนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี และผู้บริหารของเทศบาลตำบลหลักหก ที่ได้พิจารณาอนุงบประมาณ นะครับ ในการปรับปรุงซ่อมแซมถนน อำเภอเมืองปทุมธานีเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งนับว่า เป็นของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับ ชาวเมืองเอกเรานะครับ หลังจากที่ได้ ขาดการเหลียวแลดูแลมาเป็นเวลานานนะครับ อย่างไรก็ตามพวกเราก็ยังมีความเห็นว่าถนนเส้นนี้ที่โครงการที่อนุมัติมานี้นะครับ ยังขาดความสมบูรณ์อยู่เล็กน้อย เนื่องจากว่าฐานรากของถนนได้มีการชำรุดทรุดโทรมไปเป็นจำนวนมาก ก็อยาก กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ช่วยพิจารณาอนุมัติ งบประมาณเพิ่มเติมในการปรับปรุงพื้นฐานของถนน นะครับ เพื่อให้ถนนนี้สามารถใช้งานได้คงทนยาวนานกับพวกเราต่อไป และในโอกาสนี้ก็อยากกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ